ก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ จากที่ผมวิ่งน้ำออกจากที่ผมจะทำน้ำจะปล่อยลูกกุ้งใหม่นี่เนาะก็วิ่งน้ำออกไปแล้วเนาะอย่างเห็นอย่างนี้นะครับมาดูกันเนาะนะครับ ก็ผมวิ่งน้ำออกไปแล้วเนาะนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือวิ่ง ลดโคนต้นปาล์มไปพอสมควรนะครับ ก็ที่เหลือผมก็จะมา ใส่กองกากน้ำปลานะครับ แล้วก็มาต่อแป๊บ นะครับกับมอเตอร์เนาะแล้วก็ใช้ตีน้ำให้หมุนวนนะครับ ให้หมุนวนเนาะแล้วก็ จะตักกองกากน้ำปลากองเนี้ยนะครับเนี่ยตรงกองตรงเนี้ยเนาะ สาดลงไปเพื่อทำน้ำนะครับเนาะเนี่ยนะครับ ไอ้มัดผ้ากกที่ ผมเหยียบจมเลนเอาไว้เนาะนะครับ ก็ ยุบน้ำออกไปแล้วก็ เยอะพอสมควรนะครับให้ FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ น้ำตรงเนี้ยอยู่ประมาณสักเลยหัวเข่ามาประมาณนึงเนาะประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำเยอะมัน ทำน้ำมันใช้กองกากน้ำปลากองนั้นนะเยอะนะครับ เพราะว่าต้องเอาไว้ให้กุ้งกินด้วยเนาะนะครับทำน้ำด้วยเสริมเป็นแร่ธาตุด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาต่อแขนมอเตอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวตีน้ำก่อนเนาะแล้วก็มาตักกองกากน้ำปลากองนี้เนี่ยกองตรงนี้นะครับ ผมก็ ต่อแขนมอเตอร์เรียบร้อยเนาะครับอย่างเห็นนี่เนาะครับก็ ตีน้ำไปกระเฟืองกลับอยู่นู่นนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะนะครับ ใช้กุญแจ ขันแป๊บเข้าไปเฉยๆนะครับผมคลายไว้เฉยเนาะนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะยาวไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ตีไปนี่นะครับอันนู้นผ่านเฟืองกลับก็ตีไปนู่นก็วนหมุนอย่างนี้นะครับแล้วกองกากน้ำปลาผมอยู่นี่นะครับเนี่ยนะครับ ก็ พอน้ำเริ่มวนผมก็จะสาดกากน้ำปลานะครับให้ มันกระจายไปทั่วบ่อไปเนาะให้น้ำมันพัดไปนะครับเพื่อทำน้ำก่อนนะครับเนาะ ไปสาดกากน้ำปลากับผมเลยเนาะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตัก กองกากน้ำปลากองนี้นะครับ เพื่อจะทำน้ำเนาะนะครับ กองนี้แหละทั้งกองนะครับ ก็วันนี้เอาสัก100 โลนะครับ ก็จะตีน้ำไปเนี่ยสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ จะไปดับสักประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงครึ่งเนาะครับ ก็ถามว่าทำไมผมใช้กากน้ำปลานะครับ FC ทุกท่านก็ ให้มันมีแร่ธาตุนะครับ ผมใช้ แทนน้ำเค็มนะครับ FC ทุกท่านเนาะนะครับ ก็เพราะอย่างเงี้ยครับผมถึงใช้น้ำน้อยเนาะนะครับ ถ้าใช้น้ำมากมันเปลืองกล่องน้ำปลาเปลือง กากน้ำปลากองเนี้ยนะครับ เพราะว่าชำกุ้งนี่น้ำต้องเค็มหรือว่าน้ำต้องกร่อยนะครับเบื้องต้นเนาะ แต่ถ้าน้ำมันจืดเลยมันไม่ติดนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เพราะว่าบ้านผมนี่ น้ำมาจากคลองสียัดหรือว่า เขื่อนระบมนะครับมันจะ น้ำมันจะจืดสนิทเนาะนะครับ มันเป็นน้ำฝนนะครับ เป็นน้ำฝนจากเขื่อนเก็บน้ำเนาะนะครับ ถ้าชำไม่มีน้ำเค็มเลยมันเสี่ยงนะครับ FC ทุกท่านเพราะว่ามัน ถ้ามันไม่ติดมาแล้วมันเสียเวลาเนาะนะครับ ก็จะตักลงแบบนี้นะครับสัก100 โลนะครับวันนี้ เอาวันละ100 โล150 โลก่อนนะครับกองเนี่ยก็เกือบหมดนะครับ ก็จะเหลือไว้ให้กุ้งกินสัก300 โลเนาะนะครับไม่ถึงครึ่งดีนะครับ ปกติทำน้ำกุ้งนี่ผมจะใช้น้ำเค็มนะครับ1 คันรถนะครับ น้ำเค็มสั่งมาจากบางปะกงนะครับ1 คันรถเนาะปกติผมจะใช้อย่างนั้นนะครับ ต้องชำกุ้งไปก่อนนะครับเพราะว่า ผมยังไม่มีเงินซื้อลูกปลานะครับเพื่อจะทำฟิชชิ่งนะครับ ไม่มีเงินซื้อปลาลงเนาะ เพราะ ใช้เงินมันต้องใช้ถึง50,000นะครับ ซื้อลูกปลาซื้อ ปลาตัวเป็นโลมาปล่อยต้องใช้เงินถึง 40,000-50,000 นะครับ เพื่อสร้าง อัลคาไลน์นะครับแร่ธาตุนะครับ มันมองเหมือน ของเล่นนะครับในสิ่งท่านเนาะมันเหมือนไม่มีประโยชน์เนาะลง YouTube ไปวันๆหนึ่งให้มี เหมือนกับไม่มีสาระอะไรเนาะนะครับ คือความชินชามันก็ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ FC ทุกท่านเนาะมันเหมือนกับทำของเล่นๆไปนะครับ บางคนเขาชำกุ้งเขาไม่ใส่ก็มีนะครับ แต่ถ้า กุ้งเรามันไม่ติดเนี่ยมันจะเสียโอกาสไป 3-4 เดือนเลยนะครับ ไปรอบนึงเลยนะครับ เพราะผมทำอยู่นี่มันน้องเลี้ยงพี่พี่เลี้ยงน้องอยู่นะครับ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ตักสาดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเนาะนะครับ ไอ้ลูกหมี ตั้งกล้องเนาะเนี่ยนะครับ ผมตั้งกล้องอยู่บนเบาะอันนี้อยู่นะครับ ให้ FC ดูลูกหมาผม คือตามภาษาหมาเด็กๆเนาะหรือหมาโตมันก็ทำอย่างเงี้ย FC ดูเนาะ <laughs> ดูเขานอนเนี่ยเตียนเลยครับเนี่ยเนาะเขานอนเนี่ยเขาเกือกเนาะ เขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเค็มหรือมันจะเปรี้ยวมันจะหวานเนาะรู้ตัวมันหอมเขาก็ ทำเขาไปเรื่อยเปื่อยดูไอ้ลุงหมีมันทำ FC ดูนี่ เฮ้ยมันมอมมาแล้วไอ้หมีมึงฮะเนี่ย มันคันแล้วมึงจะนอนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนมุมมาตรงนี้บ้างเนาะนะครับ โกยมาไว้หมีวะ ดูไอ้หมาผมก็โกยแล้วก็นอนเล่น ก็คงจะหอมนะครับ ก็มีเม็ดเกลือนะครับ FC ทุกท่าน เม็ดเกลือแล้วก็ ตัวปลานะครับ ตัวปลาเล็กๆเนาะหรือว่าเศษปลาเล็กๆบางครั้งก็เป็นก้อนเกลือโตๆบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นแบบนี้เนาะ เป็นเกลือเป็นเศษปลาเล็กๆก้างปลาเนาะ เนื้อปลาก็อาจจะมีน้อยแต่ว่ามันก็มีอยู่เนี้ยผสมกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับดูเนาะเนี่ย ใกล้ๆเนาะ มาเปลี่ยนมุมมาด้านนี้บ้าง ดู ดูลูกหมาผมด้วยเนาะ ดูเขาทำ เป็นไงหมีมันเพลินเหรอ <laughs> ฮะ ไอ้ลูกหมีมันเพลินเหรอ ก็เหม็นทั้งตัวแล้วแกเนี่ย อย่ามานอนใกล้นะ หมาไอ้ลูกหมีมันไม่กลัวเลยครับมันขึ้นไปนอนข้างบนเนาะ อ่ะนี่อ่ะนี่เนื้อปลา อ่ะ กินอ่ะ เป็นเนื้อปลาเนาะ นะครับ พักก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง งอมหมดเลยดูดิ ก็มาดูตรงบริเวณนี้เนาะนี่คือกองกากน้ำปลาผมเนาะตั้งท่อตรงนี้แล้วมันก็วิทน้ำลาดมาตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับพื้นที่ที่ ผมวิทน้ำใส่เนาะ ก็คือเม็ดหญ้าเริ่มเกิดนะครับเอซิท่านเนาะพอโดนน้ำปุ๊บเม็ดหญ้าที่มันปลิวมาก็เริ่มเกิด เนี่ยเนาะน้ำลาดไปนี่นะครับเนี่ยผ้าใบผมยังไม่ได้เก็บเลยกองอยู่นู่นนะครับ เม็ดหญ้าเล็กๆก็เริ่มเกิดนะครับเริ่มเกิดเบี้ยๆเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนโดนน้ำฝนเนาะนะครับ เพราะน้ำมันลาดไปต้องหาต้องลูกหมาผมเดินอยู่นู่นนะครับไกลๆ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมทำอยู่เนาะเนี่ยครับรอยน้ำลาดไปเนาะนะครับ ก็รอยชื้นๆก็หมาดแล้วนะครับ เอารถเก็บลูกปลาวิ่งผ่านได้แล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับนี่เป็นเฟืองกลับเนาะ ตะกี้ผมอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับ ต่อ แขนมอเตอร์แล้วก็อันนี้น้ำตีทางด้านนี้นะครับก็มี เศษใบไม้กากน้ำปลาที่ผมสาดมาเนาะนะครับ เศษใบไม้ปลิวเข้ามาแล้วก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็อีกสักพักหนึ่งก็จะมาตักสาดอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะอีกสัก100 โลให้เป็น200 โลนะครับ ทำน้ำไว้เบื้องต้นก่อนนะครับรอลูกกุ้งเนาะนะครับพอมีลูกกุ้งมามันก็จะเอา ผ้าใบหรือว่ากกที่เหยียบน้ำจมดินไว้มัดขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำเค็มนะครับยังเหลือใส่น้ำเค็มในกกอีกนะครับยังมีขั้นตอนอีกเนาะ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาผมอนุบาลกุ้งผมก็จะทำแบบนี้นะครับเพราะว่าประหยัดสุดนะครับไม่ได้ใช้น้ำเค็มเป็นการคันรถเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันคนเลี้ยงกุ้งน้อยคนซื้อลูกกุ้งน้อยผมก็เลยหยุดการทำลงมานี่ทำเฉพาะใช้ของเราเองนะครับ เผื่อชาวบ้านบ้างแค่50 โล100 โลคือถือว่านิดเดียวเนาะนะครับ ไม่ได้ทำเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนทำ4-5 แสนหรือ6 แสนนะครับ ก็ เวลาส่งเข้ารถวิ่ง2-3 คันนะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อเนาะ คนเขาถอยการเลี้ยงกันไปเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็หยุดเลี้ยงไปเฉยๆก็มีนะครับ อันนี้เป็นบริเวณที่ ผมวิ่งน้ำมาเนาะนะครับนี่ด้านหน้าประตูนะครับ ด้านนี้ด้านหน้าประตูนะครับ ก็ชื้นนะครับเพราะว่าน้ำมันหลากมาเนาะ ถึงไหลก็ไหลลงหลอดไปเนาะนะครับ น้ำที่วิ่งมามันหลากมาอันนี้หน้าประตูนะครับ ผมปิดประตูไว้นะครับ กักน้ำไว้ ใส่โคนต้นปาล์มเนาะนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ พื้นที่ก็จะ สองโคนต้นปาล์มทึกครึ้มประมาณนี้นะครับ ใบซุมเข้าหากันเนาะ ความกว้างประมาณสัก10 เมตรนะครับจากต้นต่อต้นเนาะแต่ระหว่างต้นต่อต้นเนี่ย6เมตรนะครับ ระหว่างเนี่ยประมาณ10 เมตรเนาะ ก็ถือว่าถี่ไปนะครับ ระหว่างเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ระหว่างต้นเนี่ยมันถี่ไปของผมเนาะนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันเนาะนะครับ ก็ผมก็มาตักกากน้ำปลาสาดลงไปอีกสักประมาณ100 โลเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ให้ไปดู ประมาณนี้นะครับกองกากน้ำปลานี่ก็เอาไว้ทำน้ำแบบนี้นะครับไว้ให้กุ้งกินบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะนะครับก็ ผมจะทำแบบนี้นะครับเพื่อการ save นะครับเพราะว่าผมถอยการเลี้ยงกุ้งมาเนี่ยปีนี้เข้าปีที่2แล้วนะครับ จากที่ผมเลี้ยงกุ้งถ่ายน้ำนะครับ มันก็ใช้เงิน พอสมควรนะครับแล้วก็คุ้มด้วยนะครับพอหลังๆมาเนี่ยกุ้งราคามันถูกลงนะครับแล้วก็ อาหารเขาไม่ยอมลงนะครับอาหารเขาอยู่เท่านั้นเลยนะครับผมก็ถอยลงมาเนี่ย2 ปีแล้วนะครับการเลี้ยงกุ้งนะครับ FC อาจจะเห็นผมเลี้ยงเหมือนแบบทำเล่นๆนะครับกะโหลกกะลาเนาะก็เนี่ยก็ทำก็ไม่ต่างอะไรกับ FC คิดนะครับก็ทำนี่ผมทำเล่นๆนะครับแบบประมาณนั้นเนาะนะครับ คือจริงๆผมเลี้ยงกุ้งนี่ผมจะไม่ได้เลี้ยงแบบนี้นะครับจะไม่ได้เลี้ยงเรื่อยๆเปื่อยแบบนี้นะครับผมจะตั้งใจทำแล้วก็ถ่ายน้ำเนาะนะครับ ผมจะถ่ายน้ำไปถ่ายน้ำมาแล้วก็ คือตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันได้เป็นกอบเป็นกำนะครับมันได้เงินเป็นแสนๆนะครับก็มีกำไรประมาณ 90,000 บ้างแสนหนึ่งบ้างมาอย่างไม่ได้เลยก็ 3-4 หมื่นนะครับอย่างทุกวันเนี้ย มันก็แค่พี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่ไปเรื่อยๆไปนะครับก็ ยังรอนะครับรอสักวันหนึ่งว่าถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ทำต่อนะครับผมมี2ทางให้เลือกนะครับเพราะว่า บริเวณพื้นที่ผมนี่มันไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันอากาศมันไม่ถ่ายเทนะครับหรือ นักวิชาการก็บอกว่าอากาศอาจจะมันไม่โปร่งโล่งนะครับหรือว่าระบบนิเวศไม่ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันทึบด้วยต้นไม้เนาะนะครับเหมือนกับ ถ้าคนจีนเขาจะบอกว่ามันชงกันนะครับระหว่างปลูกปาล์มนะครับตัดผลผลิตจากปาล์มกับการเลี้ยงกุ้งเนี่ย สองอย่างเนี่ยต่างตัวต่างมีรายได้แล้วมันมาชนกันนะครับเขาเรียกว่าชงเนาะภาษาคนจีนหรือว่าอาจจะคนที่เป็นหมอดูเขาจะเรียกกันแบบนี้นะเขาเรียกว่ามันชงกันเนาะก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าหลังๆมานี่ตั้งแต่ผมตัดปาล์มได้มานี่สังเกตดูว่าผมเลี้ยงกุ้งได้น้อยลงนะครับมันสังเกตได้เลยครับว่าได้น้อยลงเนาะนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นปลาไหมยังไม่รู้นะครับอนาคตยัง50-50ของผมนี่ยังครับลูกครับดอกอยู่เนาะ ตราบใดผมยังไม่มีเงินเลี้ยงไม่มีเงินซื้อ ปลาลงบ่อให้คนมาตกก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมก็ยังทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าเคยคิดไว้แต่ยังไม่ได้ทำนะครับคือทำฟิชชิ่งนะครับทุกท่านเนาะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเพื่อนๆเนาะที่ ทำช่องด้วยกันมาหรือว่าอาจจะเป็น FC ท่านอื่นอาจจะไม่ได้คอมเมนต์เนาะก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ